เพิ่มความเร็วได้นะครับเป็นเลเวลสี่ครับ ต้องคัดให้ได้เข้าเข้า เข้ากล้องไวๆนะครับผม ประมาณนี้ครับ ให้เข้ากล้องได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ครับถ้าต้องแปลงตะแกรงกลมก่อนนะครับถึงจะออกแบบนี้นะครับผม ถ้าไม่แปลงตะแกรงกลมมาให้รูใหญ่ขึ้นนะครับก็ไม่สามารถสีได้นะครับผม อันนี้ข้าวเดิมๆนะครับข้าวแบบทั่วๆไปนะครับมีขยะ ตอนนี้ตัวนี้จะเป็นตัวปริมาณปล่อยข้าวนะครับว่าจะเอาช้าเร็วอันนี้ลิ้นนะครับอันนี้เป็นตัววัดปริมาณข้าวข้างในถังตะแกรงกลมนะครับ นี่คือตะแกรงกลมนะครับทำงานนะครับผม นี่คือความเร็วรอบของตะแกรงกลมนะครับอันนี้คือแอมมิเตอร์ ตัวนี้เป็นข้องข้าวที่ดักก่อนออกจากลมนะถ้าลมแรงไปแล้วก็ปรับลมตรงนี้นะครับ มีปรับลมตรงนี้นะครับลมก็จะเบากว่านะครับ ข้าวก็จะหลุดตรงนี้น้อยลงนะครับผม นะ ข้าวออกต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับผมนะนี่ก็ ปรับเลเวลการคัดได้คือตรงนี้นะครับ ใช้มอเตอร์ หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับผม โอเคสวัสดีครับ